สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ Money Free นะครับ กลับมาวันนี้ผมมีเว็บไซต์ใหม่อีกหนึ่งเว็บนะครับ มาอีกแล้วนะครับผมเว็บไซต์ใหม่ช่วงนี้มาแรงมากนะครับ เป็นเว็บหาเงินออนไลน์หารายได้เสริมครับ ใครที่สนใจก็ตามได้ในคลิปนะครับ ครับเว็บตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นเว็บอะไรนะครับ ผมก็ก่อนจะไปครับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้สักอย่างนะครับผมให้มันนี่ฟรีด้วยนะครับใครกดให้ก็ขอบพระคุณจริงๆครับผม ครับเว็บไซต์ที่ผมจะพาไปวันนี้นะครับเป็นเว็บไซต์กดไลค์นะครับกดไลค์ IG ครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับ มาแรงนะครับช่วงนี้เว็บไซต์ตัวนี้มาแรงนะครับพวกกดไลค์กดแชร์นะครับไลค์แชร์พวกนี้นะครับไลค์แชร์ปิดไปแล้วครับพวก ที่กดติดตามกดไลค์นี่นะครับผมเว็บไซต์พวกนี้มาแรงมากช่วงนี้ออกมาบ่อยเหลือเกินนะครับ กลับมาเป็นเว็บไซต์ล่าสุดนะครับที่ผมจะพาไปดูวันนี้นะครับพาไปสมัครนะครับใครที่สนใจก็ตามมาได้ครับผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับผมคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็สมัครครับดูวิธีสมัครได้ในคลิปนะครับผมก็สมัครเสร็จก็ รับงานทำงานให้เสร็จนะครับเดี๋ยวไปดูในคลิป ในเว็บกันเลยครับผม ว่าวันละเท่าไหร่ทำงานนะครับรับได้กี่งานต่อวันนะครับผมไปนะครับรอสักครู่ครับผมแป๊บนึงนะครับ ครับเมื่อทุกคนคลิกลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับผม คลิกลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับผมก็จะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกนะครับ กรุณาใส่ชื่อผู้ใช้นะครับก็ใส่เลยนะครับแล้วแต่เพื่อนๆถนัดใส่ชื่ออะไร A B C ก็ว่าไปนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับก็0อะไรก็ว่าไปนะครับรหัสผ่านนะครับลอง6ตัวขึ้นครับผม มันจะบอกกำหนดไว้ให้เป็น6ตัวขึ้นนะครับแล้วก็ ป้อนรหัสตรวจสอบนะครับว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ไอ้ส่วนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปทำอะไรสักอย่างนะครับผมมันเป็นรหัสแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆคลิกที่ลิงก์ของผมมานะครับมันจะกรอกอัตโนมัติให้เลยนะครับผม เมื่อเพื่อนๆกรอกเสร็จตรวจสอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับก็คลิกลงทะเบียนได้เลยนะครับ ก็ลงทะเบียนนะครับเมื่อลงทะเบียนนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะดาวน์โหลดแอปก็ได้นะครับดาวน์โหลดแอปก็ไปเข้าในแอปนะครับ แต่ทำในเว็บไซต์ดีกว่าครับมันไม่เปลืองพื้นที่โทรศัพท์มือถือเราด้วยนะครับผม ครับเมื่อลงทะเบียนเสร็จก็มันจะเด้งไปหน้าเข้าสู่ระบบเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆก็เข้าสู่ระบบได้นะครับผมคลิกเข้าสู่ระบบแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในหน้า แรกของเว็บไซต์นะครับเมื่อเข้าสู่ระบบแล้วจะเป็นหน้าตายังไงนะครับรอสักครู่นะครับ ครับเมื่อทุกคนเข้าสู่ระบบแล้วครับผมหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับตัวนี้นะครับผมก็หน้านี้เลยนะครับผม เป็นเว็บไซต์ กดไลค์ IG นะครับผม หน้าแรกนะครับ เราไปดูการทำงานกันก่อนนะครับผมว่าทำงานกันยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกมาที่สมาชิกก่อนนะครับ คลิก สมาชิกนะครับ ดูตรงนี้ก่อนนะครับข้อมูลของเรานะครับเราเป็นผู้ใช้ตรงไหนนะครับเราจ่ายฟรีนะครับก็ผู้ใช้ตรงนี้นะครับผมผู้ใช้ธรรมดาครับได้5วัน ได้ทุกวันนะครับงานย่อยนะครับผม งานละ5บาทนะครับผมวันละ25บาทครับผมทำได้เลยนะครับทำฟรีไปก่อนนะครับอย่าลงทุนเด็ดขาดครับผมเว็บใหม่อย่างนี้ครับมันเสี่ยงเกินครับทุกคน ครับก็เมื่อเข้ามาดูระดับงานของเราแล้วนะครับก็ ขั้นตอนต่อไปก็มาที่ภารกิจนะครับใครจะลัดขั้นตอนก็ได้ครับมาที่ภารกิจเลยก็ได้ครับผม ไอ้ภารกิจนี้นะครับผม มันจะมาเป็นเวลาผมมาเป็นเวลาน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ผมดูเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนเมื่อคืนผมสมัครนะครับมันไม่มีนะครับมันเพิ่งมาวันนี้นะครับมันจะเป็นเวลาไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ลองคลิกดูนะครับของผมทำได้อีกไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าทำไม่ได้ก็ขอไปด้วยนะครับ รับงานนะครับ รับงาน วันนี้ใช้หมดแล้วของผมก็ขอไปด้วยครับไม่ได้ทำงานให้ดูครับมันจะทำได้ทีละหนึ่งงานนะครับทำทีรับงานทีเดียวหมดไม่ได้นะครับต้องทำให้เสร็จทีละหนึ่งงาน แล้วก็ใส่รูปภาพมั่วๆก็ไม่ได้นะครับทุกคนอย่าใส่รูปภาพอื่นแต่ใส่รูปภาพที่เขาให้เราเปิดลิงก์เข้าไปแล้วก็กด ไลค์ให้นะครับก็แคปมานะครับผมก็ใส่ครับถ้าใส่รูปภาพมั่วๆมันกดสอบไม่ผ่านนะครับผมได้ลองแล้วนะครับผม มาก็รับงานเสร็จงานหนึ่งก็มันจะเด้งกลับมาหน้านี้เลยนะครับผมเมื่อคลิกรับงานปุ๊บมันเด้งเข้าไปหน้าทำงานเลยนะครับแล้วก็ส่งงานเสร็จสิ้นก็เด้งกลับมาหน้านี้อัตโนมัติเลยนะครับผม เมื่อครบงานก็ ไม่มีอะไรครับผมวันละงานได้25 บาทง่ายๆครับผมทำฟรีไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงทุนครับของอย่างนี้เว็บไซต์มาใหม่มันเสี่ยงเกินนะครับ ครับเรามาดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ เมนูของฉันนะครับหน้าเมนูเรานะครับผม ครับใครที่สนใจจะเล่นนะครับผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผมหรือว่าใครที่มีลิงก์แล้วยังไม่มีรหัสเชิญนะครับ คลิกลิงก์เข้าไปไม่มีรหัสเชิญนะครับเอาได้นะครับผมรหัสเชิญของผมนะครับผมให้ได้นะครับใครใส่ให้ก็ขอบพระคุณจริงๆครับผมนี่ครับผมรหัสเชิญของผมนะครับ ULESRP นะครับ กรอกรหัสเชิญด้วยนะครับถ้าไม่กรอกสมัครไม่สำเร็จครับผม ครับส่วนข้อมูลส่วนตัวเราเอาคลิกเข้าไปผูกบัญชีธนาคารอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม ครับเว็บไซต์อันนี้นะครับมี True Wallet ด้วยนะครับ True Money มีกันนะครับผมใครที่สนใจอยากโอนเข้า True นะครับก็ได้เลยนะครับผม ครับเข้าไปดูที่กระเป๋าสตางค์ของเรานะครับ ครับกระเป๋าสตางค์นะครับผม5 บาท5 บาทนะครับประโยชน์ผลผ่าน อันบนสุดผลนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับผม แต่ผมได้25 บาทนะครับผมส่วนที่เซ็นชื่ออย่าไปนะครับผมโดนแล้วครับผมลองทำแล้วครับ มันเก็บเงินหักเงินจากเราครับผมเซ็นชื่อนี่นะครับมันให้เราโอนเงินเข้าในกระเป๋าสตางค์อันนี้นะครับผม เซ็นชื่อเหมือนกับเราโอนเงินเข้าไปลงทุนกับเขานะครับผมลองทดลองแล้วนะครับ นี่นะครับผมของผมเซ็นค้างชำระอยู่นะครับ100 บาทผมลองเข้าไปทำดูนะครับที่เซ็นชื่อ ขึ้นโด่งอยู่เลยนะครับผมนี่ค้างชำระนะครับ100 บาทผมก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรครับผมมันให้เราป้อนนู่นป้อนนี่ผมก็ป้อนไปนะครับ ทำฟรีไปก่อนนะครับไอ้อื่นไม่ต้องไปสนใจนะครับมันไม่มีอะไรเว็บไซต์อันนี้เหมือนกับพวกที่โกไลท์อะไรอย่างนั้นครับผมมันคล้ายๆกันหมดนะครับพวกเลิฟไทยอะไรนี่เหมือนหมดนะครับผมมัน กดไลค์แล้วก็แคปหน้าจอส่งงานนะครับ วันละ5 งานนะครับผม5 งานงานละ5 บาทวันละ25 บาทนะครับ25 บาทก็ตกแล้ว5 วันก็ถอนได้นะครับ100 บาทนะครับผมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเข้าไปดูแล้วครับผมขั้นต่ำมันไม่เขียนไว้ไม่ระบุไว้น่าจะเป็น100นะครับเหมือนทุกๆเว็บครับผมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าว่ามากกว่า100ก็ทำไปเรื่อยๆครับให้ครบก็ถอนดูครับเว็บไซต์อย่างนี้ช่วงมาเปิดตัวใหม่ๆมันจะจ่ายนะครับถ้าว่าหลังๆใครทำหลังๆอาจจะไม่ทันนะครับรีบเลยนะครับรีบทำสายฟรีเราอย่าช้าอยู่นะครับผม ครับวันนี้ผมก็มีเว็บมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับถ้าพูดตกหล่นตรงไหนผิดตรงไหนติดขัดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพูดตกหล่นก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่สนใจก็คลิกลิงก์สมัครได้เลยนะครับดูในคลิปที่ผมได้บอกไว้ในคลิปแล้วว่าสมัครทำยังไงยังไงครับนะครับทำงานยังไงนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ